สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมคลองแสนแสบ ใกล้ท่าเรือมสวประสานมิตร ด้านขวาก็จะไปทางคลองตัน ด้านซ้ายไปทางประตูน้ำ คลิปนี้ก็จะพามาชมความคืบหน้าโครงการปรับปรุงทางเดินริมคลองแสนแสบ จะมีการปรับปรุงตั้งแต่บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศไปจนถึงเขตหนองจอกปลายสุดเขตของกรุงเทพมหานคร เพื่อให้ประชาชนสามารถใช้เป็นเส้นทางสัญจรได้อย่างสะดวกและมีความปลอดภัย ขณะนี้กรุงเทพมหานครอยู่ระหว่างการจัดซื้อจัดจ้าง เพื่อดำเนินการก่อสร้างเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็ก และทางเดินพร้อมทางจักรยาน มีความยาวประมาณ สิบสองจุดเจ็ด กิโลเมตร การปรับปรุงทางเดินริมคลองแสนแสบในช่วงเร่งด่วนนี้ได้แบ่งก่อสร้างออกเป็นสองช่วง หนึ่ง โครงการก่อสร้างเขื่อนและปรับปรุงทางเดิน จากบริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศถึงบริเวณทางด่วนเฉลิมมหานคร สอง โครงการก่อสร้างเขื่อนและปรับปรุงทางเดิน จากบริเวณทางด่วนเฉลิมมหานคร ถึงประตูระบายน้ำคลองตัน ตอนนี้ผมเดินอยู่ริมเขื่อนนะครับ ซึ่งเป็นฝั่งทางเข้าเมืองนะ ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือมสวประสานมิตรนะครับ เป็นช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกากว่าๆนะ ผู้คนก็เริ่มเดินทางนะครับ ไปกับเรือด่วนในคลองแสนแสบ ผมจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงแถวๆท่าเรือนานาชาติ ใกล้ๆกับซอยสุขุมวิทสิบห้า ตรงนี้ก็เป็นบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับ ซึ่งเขาได้มีการก่อสร้างควบคู่ไปกับการปรับปรุงเขื่อนริมคลองแสนแสบปัจจุบันทางเดินริมคลองจากท่าเรือนานาชาติไปยังท่าเรือนานาเหนือ สามารถเดินได้แล้ว เหลือเพียงจุดก่อนจะเชื่อมกับถนนนานาเหนือที่กำลังก่อสร้างอยู่ ประชาชนสามารถข้ามสะพานและออกไปยังซอยเพชรบุรี สามสิบหก ได้ การปรับปรุงสะพานข้ามคูน้ำที่มาบรรจบกับคลองแสนแสบ จะก่อสร้างควบคู่กันไป ซึ่งนอกจากจะทำให้เดินสะดวกแล้ว จักรยาน ก็ใช้งานได้ดีอีกด้วย จุดที่มีท่อประปาและท่อระบายน้ำใหญ่ยกสูง ให้รื้อสะพานข้ามคูแล้วทำใหม่ โดยปรับให้มีทางลาดพอที่จะเข็นจักรยานข้ามได้ โดยพื้นที่ใหญ่ๆของเส้นทางได้ก่อสร้างแล้วเสร็จ เหลือปรับปรุงทางเดินจุดตกค้าง จุดเชื่อม ช่องระบายน้ำ ฟันหลอเล็กๆน้อยๆ และเก็บความเรียบร้อยในงานก่อสร้าง สำหรับการก่อสร้างทางเดินริมคลองแสนแสบจากถนนนานาต่อเนื่องไปถึงประตูระบายน้ำคลองตัน คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ และการปรับปรุงทางเดินริมคลองแสนแสบ จากถนนนานาเหนือ ถึงท่าเรือผ่านฟ้าใกล้ป้อมมหาการ คาดว่าจะแล้วเสร็จ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผมเดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีภาพวาดอยู่ด้านข้างนะครับ บนกำแพงตลอดเลยนะ ข้างหน้าก็มาเจอนะครับ เป็นบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับ ซึ่งทางสำนักการระบายน้ำเขาก่อสร้างอยู่ พร้อมๆกับการปรับปรุงเขื่อนริมคลองแสนแสบ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่า เป็นสะพานข้ามนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสะพานเดิมนะครับ ซึ่งข้ามเป็นท่อพวกท่อประปาเนี่ยท่อระบายน้ำอะไรพวกนี้นะครับ ก็เลยสร้างเป็นสะพานข้ามไป แต่ว่าคนเดินได้นะ แต่ในส่วนจักรยานเนี่ยจะมีปัญหานะครับ คือไม่สะดวกนะ ต้องยกขึ้นไปนะครับ แล้วก็ข้ามไป กรุงเทพมหานครนะครับ ก็จะปรับปรุงนะ ให้เป็นทางลาดนะครับ เดี๋ยวด้านหน้าจะเห็นนะว่ารูปแบบเป็นแบบไหนนะครับ ต่อไปก็จะสร้างเป็นสะพานโค้งนะครับ ซึ่งไม่สูงขนาดนี้นะครับ ก็จะอยู่เหนือท่อระบายน้ำนิดนึง ไม่สูงมากนะครับแล้วก็รถจักรยานสามารถปั่นข้ามไปได้เลย ตอนนี้ผมมาอยู่ด้านใต้สะพานนะครับ ถนนอโศก ตรงนี้ก็มีช่องคนเดินได้นะ แต่ว่าเล็กนิดเดียวนะครับ คนคนหนึ่งเดินเข้ามาได้นะครับ ตรงข้ามก็เป็นท่าเรืออโศกนะครับ ฝั่งท่าเรืออโศกนะครับ ก็ไปเชื่อมกับรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะ สถานีเพชรบุรีนะครับ ก็เป็นแยก อโศกเพชร ตรงนี้นะครับถ้าเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ต้องระวังหน่อยนะ ด้านขวาตรงรางกันตกนะ ก็มีเหล็กเส้นอยู่นะครับ ซึ่งยังไม่ได้ตัดออกไปนะ ตรงนี้ยังมีงานก่อสร้างนะครับ ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะ นี่นะครับมาถึงอีกจุดหนึ่งนะที่ต้องมีการก่อสร้างนะครับ ตรงนี้เหลือทางเดินนิดเดียวนะครับเขากำลังก่อสร้างอยู่ ตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้เสร็จนะช่วงเดือนกันยายนนี้ ก็เดินระมัดระวังหน่อยนะครับ เหลือทางเดินนิดเดียวนะ ก็เดินได้เพียงหนึ่งคนนะครับ ถ้าเกิดจะมีคนเดินข้ามสวนกันเนี่ยก็ต้องรอกันหน่อย มีของงานอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับ มากมายเลย เวลาเดินก็มองที่เท้านะครับแล้วระวังนะ ตรงนี้เขาไม่ได้ปิดกั้นนะครับ สามารถเดินได้นะ ก็มีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ พวกตู้เชื่อมเหล็กเส้น เรือด่วนในคลองแสนแสบนะครับ ก็วิ่งไปวิ่งมาตลอดเวลาเลยนะ เพราะว่าช่วงที่ผมมาเนี่ยก็เป็นช่วงเรียกว่าเย็นแล้วนะครับ ก็จึงทำให้เรือเขาจะมีความถี่ในการเดินเรือมากขึ้นนะ นี่นะครับสะพานที่สร้างใหม่นะ ที่เป็นบันไดนะครับ ต่อไปก็จะสร้างแบบนี้นะ ให้เป็นไม่สูงมากนะครับ แล้วรถจักรยานเนี่ยสามารถจะ ปั่นข้ามไปได้เลย นี่นะครับ เป็นสะพานที่สร้างใหม่นะ มันจะเป็นสะพานข้ามคูน้ำนะครับ คูน้ำก็จะบรรจบกับคลองแสนแสบ ด้านบนนะครับ ฟ้ามืดตอนนี้ฝนตกลงมาแล้วนะ เดี๋ยวผม ก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ คิดว่าน่าจะทันคลิปจบนะ บริเวณนี้ก็ไม่มีหลังคาคลุมด้วยนะครับ ผ่านร้านค้ามาด้านซ้ายก็เป็นซอยสุขุมวิทสิบห้านะครับ ตรงนี้ออกไปก็จะเป็นถนนสุขุมวิทนะ เป็นซอยสุขุมวิทสิบห้านะครับ และส่วนด้านขวาก็เป็นท่าเรือนานาชาติ ตอนนี้ผู้คนเริ่มโดยสารไปกับเรือคลองแสนแสบนะครับ ตอนนี้มายืนรอกันเริ่มเยอะขึ้น ด้านหน้าของผมนะครับ มีป้ายอยู่นะ ก็บอกไว้ว่า ประมาณว่าจุดนี้นะครับ ห้ามห้ามเดินอยู่นะครับ งดใช้ทางเดิน แต่ผมจะเดินไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่นะครับมาเจออีกแล้วนะเนี่ยสะพานแบบนี้นะครับก็จะสร้างนะ เป็นสะพานข้ามคูน้ำนะ ก็จะสร้างไปตลอดนะครับเพื่อให้คนเดินได้สะดวก รถวีลแชร์ก็ไปได้นะแล้วก็รถจักรยานก็ไปได้นะครับ เดี๋ยวผมมาหยุดตรงนี้นะเนี่ยนะครับมีร่องรอยแล้วฝนตกลงมาแล้ว นะครับเดี๋ยวผมคงต้องเดินกลับนะ คิดว่าคงทันฝนตกนะครับ คลิปนี้ก็พามาชมนะครับ ช่วงหนึ่งนะช่วงจากท่าเรือมสวประสานมิตรนะครับมาถึงบริเวณแถวท่าเรือนานาชาติ ซอยสุขุมวิทสิบห้า ตั้งแต่ช่วงซอยนานาอโศก แล้วก็บริเวณแถวประตูน้ำคลองตันนะ ก็จะแล้วเสร็จนะครับในช่วงเดือนกันยายนนี้ ก็เป็นบรรยากาศนะครับท่าเรืออโศก ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกับ vnp มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ